เร็ว หาปลาหาปลา
มีตัวหนึ่งแล้วนั่นน่ะ
ฮะ เฮ้ยนี่
ตัวหนึ่ง
ได้แล้วได้แล้ว
เอาวางเตียเลย
ว่าไงครับมาทำอะไรครับ
ไปเยอะเลย
ขวดลอยเนี่ย
แต่ว่าดึงให้ตึงๆหน่อย
ขวดมันลอยอะ
ขวดขวดลอยแสดงว่าขวดเบา โอ้นี่คนหาปลาเอ้ย
อายกันเรา
คนหาปลา นี่ได้แล้ว โอ้นี่
ตัวใหญ่อยู่วะ
นี่
บองนี่ใส่อะไรบ้าง
เอ๊ะ ลุงประกอบงานไม่เป็นนะ ไม่จบ
ก็บอกพัดลมมา
นี่ วิธีการจับปลา
เอาแตงจัดการ
<laughs> วางตะคัดเลย
เอ๊ะ หางโยนอาหาร
โยนไปเลยโยนไม่ต้องโยนไป
นี่เลย
เออโยนตามนี้พอไม่ต้องโยนไปนู่นหรอก
เอาเอาตรงนี้สักโมงพอพอแล้ว ปล่อยจมเลย
อ่าแล้วล่มล่มทำไมมันไม่มายืนไปยืนกลางแดดทำไมอ่ะ
ลงไปในน้ำอ่ะ
นี่ไงตรงนี้สักโบก thank you.
เฮ้ย
นักพัดลม
ได้ตัวเดียว
เออตัวเดียวจริง